เปิดตำนานบทใหม่เพิ่มดีกรีความมันเซิร์ฟเวอร์ Angeling ด้วยคลาสที่ทุกคนรอคอย Expand Class และคลาสอื่นๆอีกมากมาย เพื่อต้อนรับการแข่งขันเก็บคะแนนครั้งแรก Guild War Server Angeling เตรียมตัวระเบิดความมัน พร้อมรับสิทธิพิเศษอีกมากมายตลอดปี แล้วเจอกัน
โห
เหมือนละ
นี่เขายังต้องตัดต้องนานนะประเด็น
กูเอ้ยอยู่นี่ ว่าละ มา
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Oh My Game
Oh My Game นะครับผมพบกับเราสองคนครับพี่แว่นแล้วก็น้องเมย์
ค่ะ นะคะทุกวันเสาร์เลยเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง
แล้วก็ Re-run ทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะหากใครไม่สะดวกดู TV นะครับผมก็สามารถเข้า YouTube แล้วก็ search คำว่า The PlayParkChannel
ใช่แล้วก็สามารถดูผ่าน YouTube ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ
ดูย้อนหลังได้เลยทุกเทปนะครับผมเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปอะไรได้
เทปไหนที่รู้สึกว่ามันพิเศษจะดูแล้วดูอีกย้อนแล้วย้อนอีก
โอเคครับวันนี้มีอะไรน่าสนใจเนาะน้องเมย์
วันนี้ต้องบอกปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมพี่แว่นก็จะมีแบบบางเกมอะที่ได้รับความนิยมจนคนคิดว่าเฮ้ยเกมมันได้รับความนิยมมากจนคนบอกว่า
อย่า จนมีนายทุนบอกว่าเฮ้ยมันต้องเอาทำเป็นหนังแล้วแหละ
ทำหนังดีกว่าเพราะว่า
แล้วเราจะรวบรวมเกมที่ทำเป็นหนังแล้วมันเจ๊ง
ใช่แล้วส่วนช่วงลุยเกมลุยเกมวันนี้เราจะไปลุยเกมกันอีกแล้ว
เอลซอสในโหมด PVP แบบ
เอลซอร์
4 ต่อ 4 มาดูกันว่าพี่แว่นและน้องเมย์เนี่ยฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะอะไรอย่างนั้น
คือในเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วใครที่คิดว่ามีฝีมือก็รีบเข้าไปรอไว้
ช่วงสุดท้ายครับผมคุยเล่นเม้นเกรียนอย่างที่บอกนะฮะ
จ้ะ
เมื่อกี้ พูดถึงเรื่องเล่นเกมใช่ไหมมี topic ที่น่าสนใจครับผมว่าผู้ชายกับผู้หญิงใครเล่นเกมเก่งกว่ากัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาช่วงแรกกันเลยดีกว่าแล้วเราจะไปดูกันว่าภาพยนตร์หรือว่าหนังเรื่องไหนที่เอามาทำโดยที่แบบมาจากเกมแล้วเนี่ยแล้วมันได้รับความนิยมแบบเงียบกิ๊บเลย
ใช่ เอ๊ะเด็กได้รับความนิยมแบบเงียบกริบ
<laughs> นั่นแหละ
แถวบ้านเรียกเจ๊ง
<laughs> เอาไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปดูกันครับ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราเนี่ยจะนำภาพยนตร์ที่มาจาก เกมเนี่ยแหละ
ฮะ
แล้วก็นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วผลสุดท้ายแล้วเนี่ย กิ๊บเลย
ปิ๊บเลยอย่างเรื่องแรกครับผมอย่างเรื่องแรกน้องเมย์
ใช่ <laughs> โหเรื่องแรกคือต้องบอกว่าเขาคงคิดว่าคือเกมนี้มันเป็นเกมอมตะมาริโอซุปเปอร์มาริโอ
Mario Bros ปี
อ๋อ
1993 นะวัยรุ่น
เกิดไม่ทันจริงๆ
โอ้โห
เออลายจินตนาการเราหมดเลยอะมาริโอหัวล้านอะ
แล้วเขาบอกนะฮะว่าเนื้อเรื่องอ่ะของหนังอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมเลย
ใช่แล้วนั่นแหละ
นะบางคนเข้าไปดูหนังแล้วอยากดูอะไรที่มันซิงก์กันกับเกม
คือเขาใช่
อ่ะโอเคถัดมาอีกหนึ่งปีครับปี
อะ
1994 Street Fighter
โอ้เขาบอกว่าอันนี้เป็นหนังที่ลงทุนสูงมากแต่ก็
ครับผม ล้มเหลวในส่วนของเนื้อเรื่องอีกแล้วครับผมเพราะว่าไอ้เรื่อง
คือ นี่ไง
Street Fighter ภาคนี้เขาพยายามที่จะยัด story ของ ตัวละคร 12 ตัว
เข้ามาอยู่ในเรื่องเดียว
เข้ามาอยู่ในเรื่องซึ่งมันเยอะเกินไปแล้วทำให้เนื้อเรื่องมันสเปะสปะไปหมดได้แค่ชื่อว่าเป็นชื่อหนัง
แล้วมัน คือ
Street Fighter ก็ฝังไว้ในความทรงจำอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
ใช่ ฝังไว้ในความทรงจำ
ถัดมาอีกหนึ่งปีน้องเมย์
อ่ะนี่ค่ะ
โอ้ Mortal Kombat
Mortal Kombat โอ้ยแต่อันนี้ก็ตอนนั้นมันมีความคึกคักเลยนะ
ถ่าย ดู ไปดูในโรงด้วยเรื่องนี้
เป็นไงพี่แม่
ภาคแรกเนี่ยเหมือนฟลุกเพราะว่าโกยรายได้ไป122ล้านเหรียญทั่วโลก
นี่ไงทำอะไรได้ถล่มทลายอันนี้คือทั่วโลกนะ
ข้อมูลเขาบอกว่าฟลุกนะฮะพี่แว่นก็คิดว่าฟลุกเหมือนกันและที่สำคัญครับพอภาคแรกทำรายได้ถล่มทลายแม่มาเลยครับผู้จัด
นี่ไง ไอ้พวกเนี้ยมันจะหลงตัวเอง
ภาคเฮ้ยทำภาค2เลยเพื่อน
เออ
เป็นไงครับ
เจ๊ง
เจ๊ง เจ๊งตามระเบียบนะครับผมต่อไปครับถัดมาโอ้โหข้ามมาปี
อ่ะ มาดูอีกนึง
2001 เลยนะฮะ
อันนี้เนี่ยก็บอกว่าต้องบอกว่าก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ในวงการหนังแล้วก็วงการภาพยนตร์แล้วก็วงการเกมแบบรูปแบบใหม่
ภาพยนตร์ คือเป็นเอา CG มา
เป็น CG ในเมื่อคนมันแสดงแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จลองเป็น CG สิ
บางทีค่าตัวแม่งอาจจะแพง เฮ้ยเอา CG มาเลยครับ Final Fantasy
<laughs> นี่ ใช่แล้วนะ คะ
Spirit Within นะครับผมภาคนี้เป็น CG หนังเรื่องแรกๆนะฮะเลยทำให้ motion capture อะไรต่างๆของหนังเรื่องนี้มันยังดูทื่อๆยังดูไม่ค่อยสมจริง
เรื่องแรกๆใช่ ดูแข็งๆอ่าฮะ
สักเท่าไหร่และที่สำคัญเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรกับ
พอไปดูแล้วมันก็เหมือนกับ
Final สักเท่าไหร่
feel ของภาพมันก็ดูตัดอารมณ์แล้ว
ใช่ครับผม
แล้วพอมาเจอเนื้อเรื่องที่มันแบบไม่โอเคอีกมันก็เลยรู้สึกว่าคนดูไม่ happy
ครับผมก็ทำให้หนังเรื่องนี้เปิดตัวฟอร์มดีมาก
อ่ะ อ่า ดูอลังการ่ามาก
ดู อลังการโอ้โหเจ๊อันสวย CG แบบ
อุ้ยต้องไปดูพอไปดูปุ๊บแงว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 
กริบ เข้าไปดูกริบนะครับผมก็เจ๊งไปอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
<laughs> อ่ะ ใช่แล้วอ่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องคืออันนี้ต้องบอกว่าดังได้เพราะ
พอดาราจริงๆนักแสดงเป็น
คือต้องบอกว่าดังได้เพราะว่านักแสดง คนที่เลือกมาที่เป็นแม่เหล็กเลยก็คือแองเจลิน่าโจลี่
แม่เหล็ก โอ้ยดังมากแองเจลิน่าโจลี่เรื่องนี้ก็คือ Lara Croft Tomb Raider ปี
จริง ดูมเลย ใช่แล้ว
2001 แล้ว Tomb Raider อ่ะมันความเจ๊งมันน้อยกว่าเรื่องอื่นก็เพราะว่าไอ้เรื่อง
อ่าใช่
Tomb Raider ในตอนที่มันเกมอ่ะมันได้เปรียบเพราะว่าเกมมันเป็นแนวแบบลึกลับ
อ่าฮะ
ซ่อนหา แบบต้องหาสมบัติไอ้นู่นนี่นั่นเหมือนอินเดียนาโจน
มันก็เลยแบบพล็อตเรื่องมันก็เลยแบบเป็นแอคชั่นที่มันสนุก
ใช่พี่แว่นได้เล่นอยู่ Tomb Raider ใช่ครับผมเลยทำให้ไอ้เรื่องเนื้อเรื่องของหนังเรื่อง
อ่า
Tomb Raider เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าเรื่องอื่น
ใช่แล้ว
นะครับผมแต่ท้ายสุดก็
นะ เจ๊ง
รายได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ
<laughs> อ่ะมาดูอีกก็คือ
ถัดมาอีกหนึ่งปีเกม RE หรือว่า Resident Evil นั่นเอง
นะเราก็มาทำ
แล้วพอมาทำเป็นหนังอ่ะทำไมเอ่ยเอะอะยิงและเนื้อเรื่องอีกแล้วครับอีกแล้วครับท่านเนื้อเรื่องไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเลย
ผียิงผี หรือว่าจริงๆคนที่สร้างเขาไม่อินเขาไม่มี inner ในเกมหรือเปล่าผู้สร้างก็เป็นซอมบี้ <laughs> มาดูอีกหนึ่ง
นะฮะ <laughs> โอเคโอ้โหหลังเรื่องนี้ DOA
อ่ะ มาดูอีก พี่แว่นไปดู
ไปดูมาครับ
เป็นยังไงบ้าง
เห็นแต่นม <laughs> Dead or Alive ก็เหมือนขายความเซ็กซี่
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อทำให้หนังไม่ได้รับความ
แล้วพอฉากต่อสู้มามันเป็นหนังด้วยตัวเกมมันเป็นเกมแบบผู้หญิงเก่งอ่ะผู้หญิงคนเดียวฆ่าคนทั้งกองทัพอะไรอย่างเงี้ย
รับไม่ได้ ว่าผู้หญิงจะต้องเก่งเงี้ยเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยเล่นเป็นเกียนก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> อ่ะ
<laughs> ใจเย็น <laughs> ก็นั่นแหละก็เจ๊งไปตามเรียบเพราะว่าบทมันไม่เข้มข้น
อ่ะฮะ นี่ไงพี่เจงเพราะว่าเป็นเรื่องของบททั้งนั้นเลย
ใช่ครับผม
อืม
ก็ทั้งหมดทั้งปวงครับผมก็ขอบคุณข้อมูลจากนิตยสาร Game Max ออนไลน์
ใช่แล้ว
เรามาย้อนสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกๆเรื่องที่ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จอ่ะ
นะคะ ที่เราบอกมา
จะเป็นเพราะบท
ส่วนใหญ่ภาพอ่ะคนยอมรับได้คือทุกอย่างพยายามจะทำให้เหมือนพยายามจะเก็บรายละเอียดองค์ประกอบต่างๆก็ถือว่าถ้ามองแต่ภาพอย่างเดียวอ่ะโอเคนะ
ฮะ อืม ฮะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วที่มันเจ๊งที่คนรู้สึกว่าไม่อินเพราะเนื้อเรื่องเพราะบท
ใช่
ซะส่วนใหญ่
บางทีหนังไม่ต้องเกี่ยวกับอะไรไม่ต้องเกี่ยวกับเกมแต่ถ้ามีเนื้อเรื่องที่แบบน่าสนใจมัน
มันยังลิงก์กันกับเกมบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือคนจะเขียนบทต้องไปเล่นเกมก่อน
ใช่ อืม ใช
เออ่เล่นให้อินเล่นให้น็อกก่อนแล้วค่อยมาเขียนบท
เอ้ย งั้นผู้กำกับเด็กยกฟงยกไฟอะไรพวกนี้มาต้องเล่นเกมนะ
<laughs> ต้องเล่นเกมแล้วจะได้เข้าใจถึงมุมกล้องเออ
แล้วคนเล่นเกมอ่ะเขาแบบเขาชอบเป็นคนที่ติดตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วเนาะบางทีเกมมันก็มีเรื่องเขาโอ้ย
อ่าใช่
story คนนั้นเป็นอย่างนั้น story คนนี้เป็นอย่างนี้พอมาดูหนังโอ้โหหนังไม่มีที่มาที่ไปมันก็ทำให้เขา fail ได้
อือหือ ใช่ นี่ไงแค่มาริโอหัวล้านก็ไม่อยากดูแล้วอะจริงๆเดี๋ยวช่วงหน้าลุยเกมลุยเกม
<laughs>
มันต้องแก้ตัวได้บ้างสินะ
เอลซอสกับโหมด PVP 4 ต่อ
ไฟเหนื่อย
4 เจอกัน
รู้ยังแล The Exorcist สุดยอดเกมออนไลน์มันกระชากวิญญาณ เปิดคลาสใหม่ให้ฟาดฟันกันแวว เทพกระบี่ Sword Master ที่ว่องไวปานสายลม บวกพลังสังหารสุดไร้กาจแล้วจะรู้ว่ากระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจ แต่อยู่ใน The Exorcist พร้อมไฟได้แล้ววันนี้
โอเค เฮ้ยทำไมหัวเราะแบบนั้น
<laughs> หัวเราะเอาไว้ก่อน
หัวเราะแบบผู้ชนะใช่ไหม
หัวเราะแบบข่มไว้ก่อน
อยากจะบอกว่าเดี๋ยว spoil เลยว่าน้องเมย์ซ้อมไอ้เกมนี้ทั้งวันเลยนะฮะก่อนที่จะมาอัดช่วงนี้
ไม่ แล้วซ้อมทั้งวันอ่ะไม่ได้ซ้อมตัวที่ตัวเองจะเล่นด้วยนะซ้อมตัวอื่นเพื่ออะไร
<laughs> โอ้จะล้มอ่ะก็โอเค
อ่ะมาช่วงนี้ลุยเกม
ลุยเกมลุยเกมวันนี้ฮะกับเกม Elsword นะครับผม
วันนี้มีภารกิจมาอีกแล้วก็มาแจกของพีกัน
แข่ง PVP แบบ4ต่อ 4 ใครชนะก็จะได้A-Cat
ใช่แล้ว
ทีมชนะได้ไป 450 ส่วนทีมแพ้ได้ 189 อธิบายคร่าวๆครับผมตัวละครของพี่แว่นนะฮะในเกม Elsword นะพี่แว่น
ใช่แล้วนะ ค่ะจะไม่เหมือนกันตัวละครเราไม่เหมือนกัน
จะใช้ไม่เหมือนกันตัวแว่นจะเป็น Iron Paladin ฮะซึ่งอาชีพนี้ต่อยอดมาจาก Fury Guardian
อือฮึ
จุดเด่นของตัวนี้ฮะคือถึกครับเอาง่ายๆถึก <laughs> คำเดียวเลยถึกพี่แว่นถนัด
ของเมย์เป็นในนี่ Deadly Chaser อันนี้เนี่ยจะต่อยอดมาจาก Shooting Guardian
ตัวนี้มียังไงเอ่ยเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อน
คือตัวละครนี้เป็นแบบเป็นใช้เป็นปืนไง
อ๋อมันเป็นปืนสั้นนะฮะ
แล้วก็จะมีแบบว่า มีวิธีการยิงแบบบนอากาศแล้วหลบได้ด้วย
คือเอาเปรียบพี่แว่นทุกอย่างนะพี่แว่นยังไม่ได้จับเกมนี้เลยเนี่ย
เทรนเนอร์สอนมาอย่างดี แม่ ถึกถึกโอ้โหย
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรนะครับผม
นะแล้วก็ใครที่ถึง20คิวก่อนก็ชนะไปเลย
โอเคมาดูกันดีกว่า
เราต้องดูที่ลูกทีมก่อน
ครับผมมา
ตอนนี้รู้สึกมีเข้ามาแล้วโอ้โหยนี่ดูลูกทีมน้องซะก่อน
เอายังเอายัง
เอายังเอายังเอาสิ
เอายังปลั๊กอยู่ไหนวะ
เอายัง แตะนะแตะนะ
<laughs> กด F8
F8 คืออะไรอ่ะ กดเลยเหรอ
อ่ะเอาเมาส์คลิกก็ได้อ่ะเข้าละ
มาแล้ว
นี่ฮะ loading เป็นหน้าคนนะฮะหน้าชื่อทีมพี่แว่นนะครับผม
สู้ <laughs> ก็จะมีข้างบนเป็นของน้องข้างล่างเป็นของพี่แว่น
ใช่ครับผม มีคนซิปมาหาแผ่นเต็มวัยเป็นนะครัช
เอาละ เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาแล้ว โหจะแกล้งเมย์แกล้งดึงเมาส์ลืมไปว่าเกมนี้มันไม่ต้องใช้เมาส์ อ่ะ เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหแล้วใครจะมาฆ่ากูเนี่ย อึ๊บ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  มาหน้าไม่เพียงพอนี่กดรัวเกินไปนะฮะดี
เดี๋ยวเราต้องเซตก่อนสิเรายัง
อะไรไม่รู้อะขอนัวๆตรงนี้ไว้ก่อน เม
ฮะ พี่แว่นแต่
โหเมตายสองตายไปแล้วนะ
ใครตายน้องตายเหรอยังสิ
ไม่ก็ฝั่งพี่เห็นป่ะ2-0แล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่น้องงงตรงที่ว่า เฮ้ย
เห็นป่ะซ้อมตอนเมซ้อมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
เมตีมอนไงแต่ของจริง
ไม่ใช่ตอนซ้อมอ่ะเขาล็อกไว้ที่ปุ่ม Z กับ X ไอ้นี่มันปุ่ม A กับ F
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามมาอ้างห้ามมาอ้างเฮ้ยแต่ทีมเมตามมา
คนละปุ่มกันน่ะ
3-2 แล้วนะ
ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้
ฮึบฮึบ 5-4 สูสีนะครับไหน 3S 3 ตัว 3S 3 ตัวของเธอเอา 5-5 ว่ะโอ้โห5ว่ะ ตายแล้วตายแล้ว
เขาปล่อยให้นำไปก่อนอย่างนี้แหละ
ตายแล้วขออยู่ข้างบนขออยู่ข้างบน
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันฟาดไม่ยั้งเลยโอ้โหมาช่วยหน่อยแล้วโอ้โห
ตาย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 
ฟาด ฟาดอีกจะโกรธแค้นกันมาก่อนเอาตายเลย
คือไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
เออ รอ12 วิเออดีแล้วเปิดช้าดีแล้วไม่ต้องเป็นตัวถ่วงเขา
6 6 6 6
6 6
โดนฟอสอ่ะเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน นี่ตรงนี้ตายตายตาย ตีธรรมดา12-10แล้วนะครับ
โอ้ยใจเย็นครับพี่น้อง
12-10 แล้วล่ะครับ
อ้าตาย
13-10แล้วนะครับ
เฮ้ยเราแรง Triple S อะเราอย่าไปยอมเขาดิ
ตอนนี้ครับมัวโซก็เหลงมาก <laughs> มองไม่เห็นตัวเอง
มันกดไม่ค่อยติดเลยอ่ะพี่แว่นน้องกดไม่ติดเลย
แต่มือยังกด skill มั่วๆไป โอ้13-12ว่ะโอ้โหโดนลุมโอ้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  โอ้โอ้ ลาโลกนะฮะ <laughs> ลาโลก ดูเพื่อนก่อนยังไม่เกิด13-13ว่ะเม
แน่นอน ไอ้นี่ตีน้องโอ้ไอ้นี่มันมาตีน้องอย่างเดียวเลยไอ้เล้ง
มายังเนี่ยมาแล้ว
Triple S ไอ้ช่วยด้วย ใครก็ได้ไอ้นี่มันไม่ปล่อยเลย
ตอนนี้ 13-13 13-13 S S S
โอ้โหมันไม่ปล่อยมันใช้ท่าไม้ตายใส่อีก ไอ้คนนี้นี่ ใจร้ายเกินไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนคนนี้คนนี้ลุมหน่อยลุมหน่อยลุมหน่อยโดนลุมอยู่เนี่ย
เฮ้ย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 
เมประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยแล้วนะ
ห่างกันไม่เยอะ เรายังห่างกันไม่เยอะเราห่างกันนี่
ตอนนี้16-15พี่ยังไม่เกิดเลย
เราห่างกันแค่นี้
มายังเนี่ยมายังเนี่ย มาแล้วโอ้เกิดนานว่ะ
เฮ้ยฆ่าสักตัวให้มันเท่ากันสิ
17-15 17-15ไปไหนไปไหน โอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่อยู่อารมณ์เกินไปว่ะโดนลุม2อยู่เนี่ยหนีไงวะ โอ้โอ้โอ้ไม่ถูกต้องครับไม่ถูกต้องครับอย่างนี้แต่18-15พี่นำอยู่นะ
เฮ้ยมันมั่วมากมันมองไม่เห็นเลยใครเป็นใครอ่ะ
control ทำอะไรครับ แปลงร่างแปลงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไม control บ้างดิแปลงร่างได้ไหมแปลงร่างได้เปล่าอ่ะ
<laughs> ทีมงานกระซิบบอกว่า control แปลงร่าง
ขี้โกงอ่ะพี่แว่นมีคนบอกอ่ะกระติบพายกระติบ
18-17 อ่ะ 18-17นะตอนนี้อีกของพี่อีก2คิวเม มาละ
เฮ้ยโดนอะไรเนี่ย โดนแช่แข็งอ่ะ
โอ้โห โอ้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 ตาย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 18-17เฮ้ยคนนั้นจะตายแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเอาสักทีสิไอ้20ได้ไงอ่ะ
20 แบบงงๆ
อะไรอ่ะ
<laughs> ชนะอีกแล้วไม่ได้เล่นเลยวันนี้คนนี้เล่นทั้งวัน <laughs> ไม่เป็นไรนะ
ไม่เข้าใจอ่ะไม่แล้วน้องตายไปแค่3นั่นหมายความว่าอีก17
ไม่เป็นไรนะ และไอ้ Triple S
ไอ้ Triple S อีก17ที่ตัวที่ตายไอ้
ก่
Triple S ทั้งนั้นเลย
อนเกมนี่คุยนะคุยหนาโหได้ Triple S ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
<laughs> พี่ว่าน้องเมย์ไม่มีดวงในเรื่องการแข่งขันนะเนี่ย
คือตายไปแค่3ตัวเองอ่ะ อีก17ตัวไอ้ Triple S ทั้งนั้นเลยอ่ะ
<laughs> ก็แสดงความยินดีกับทีมชนะด้วยได้ไป 450 cash นะครับผมส่วน
แต่ว่าไม่เป็นไร
ทีมแพ้ได้ไปเท่าไหร่
198
189 189 cash
แถมให้
แถมให้ 10 บาท
189 แคช
ครับผมโอ้ก็สนุกสนานสำหรับโหมด
นี่ไง
PPCC
สนุกดีสนุกดี
สู้กัน 4-4 สนุกดี
ตอนนี้ยังเถียงกันไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปดูช่วงหน้าดีกว่า
ครับ ช่วงอะไรคุยเล่นเม้นเกรียน
ช่วงหน้าคุยเล่นเมนเกมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเลยว่าตกลงผู้หญิงกับผู้ชายใครเล่นเกมเก่งกว่ากัน
เฮ้ยมันอันนี้มันยังไม่พิสูจน์อีกเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยนี่มันเป็นทีม
อ๋อ
มันเป็นทีมมันไม่ใช่
ไม่นี่อาจจะเป็นทีมหญิงล้วนก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ใช่เขาบอกครับครับเมื่อกี้
<laughs> อ๋อโอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะผมคุยเล่นเม้นเกรียน
รู้ยังแว Lost Saga สุดยอดเกม fighting ออนไลน์เตรียมประกาศศักดายกระดับความมันแบบคูณ 2 กับการอัปเดตเวอร์ชัน4 พร้อม dungeon ใหม่ และระบบทัวร์นาเมนต์ให้คุณ fight กันได้แบบเต็มเหนียวกับเหล่าพรีเมียมฮีโร่จากทุกมุมโลก สัมผัสโฉมใหม่กันได้แล้ว 22 พฤศจิกายนนี้ รู้ยังแวหากคุณเป็นเกมเมอร์ที่คลั่งไคล้โลกโซเชียล ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงใน Play Park Connect โปรแกรมที่รวมเอาทุกช่องทางความบันเทิง แห่งโลกออนไลน์มาไว้ในที่เดียว ทั้ง Facebook Skype และโปรแกรมเสริมเอาใจคอเกม อย่าง TeamSpeak Video Recorder ให้คุณได้เล่นพร้อมแชทโซเชียลแถมอัปโหลดได้ในเวลาเดียวกันเลย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.playpark.com แล้วเจอกันนะเจ๊วัยรุ่น
มาถึงช่วงนี้แล้วคุยเล่นเม้นเกลียน
น้องเมย์อ้าวอยู่นี่โอ้ยเหมือนหน้าเหมือนกันเลยนะ
โอ้โหคันเนี้ย
เฮ้ยทำไมมันขยับได้วะเนี่ย
คือเมื่อกี้นางยังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเขาอยาก
แล้วคือนาง
เขาอยากโชว์ตัว
รู้สึกว่าฉันไม่ได้ออกกล้องนางก็ขยับขึ้นมาก็เอาอย่างนี้ก็เนี่ยช่วงนี้แหละเดี๋ยวเราจะให้นางเป็นกรรมการ
ว่าผู้ชายกับผู้หญิง
ใครเล่นเกมได้ดีกว่ากัน
คำถามโลกแตกมากก่อนที่เราจะถกกันเราไปดูความคิดเห็นจากทางบ้าน
ใช่
ว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะ
ผู้ชายคนที่เล่นเกมส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ชายครับ
พอๆกันแหละแต่ก็อธิบายยากเหมือนกันก็มันไม่เหมือนกันค่ะคือผู้หญิงน่าจะเล่นเกมคนละแนวกับผู้ชาย
ผมว่าผู้ชายนะการคิดการอ่านนะผมคิดว่าผู้ชายน่าจะไวกว่า
ผู้หญิงพี่เพราะว่าผู้หญิงมันขยันกว่า
ผู้ชายครับ
คิดว่าผู้หญิงนะคะ
ผู้ชายค่ะเพราะหนูไม่เก่งไง
เห็นผู้หญิงหลายคนก็เล่นเก่งนะอย่างผมเล่นทอนไม่เป็น
บางเกมผู้หญิงก็เล่นเก่งกว่าอย่างออดิชั่นเนี่ยผู้หญิงเขาก็จะเล่นเก่งกว่านะ
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายเก่งทั้งคู่ครับเพราะแฟนผมยังเล่นเก่งกับผมเลยครับ
ผู้ชายเหรอพี่เพราะว่าผู้ชายมันอยู่ในวงการนี้มานานแล้วครับ ผมว่าผู้หญิงไม่ควรเล่นเกมครับ เขาควรที่แบบอยู่บ้านซักผ้า รีดผ้าอย่างเงี้ยครับล้างจานเป็นแม่บ้านที่ดีครับ
หนูคิดว่าเป็นผู้ชายค่ะผู้หญิงชอบเล่น Facebook มากกว่าค่ะ
เห็นไหม
มันครึ่งครึ่งเม
เป็นโถจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงมีความละเอียดอ่อนกว่าพี่แว่นเวลาเขาเล่นก็จะใส่ใจรายละเอียดมากกว่ามันก็ต้องเล่นได้ดีกว่า
แต่ผู้ชายเขาจริงจังไง น้องเมย์น้องเมย์ต้องตอบ
จริงจัง
เหตุผลของน้องเมย์ก่อนละกัน
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่ามันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละเกมขึ้นอยู่กับแนวเกมของแต่ละคนที่ชอบอย่างสมมติว่าถ้าบอกว่าให้ผู้หญิงผู้ชายมาเล่นเกมเดียวกันแต่ว่าเกมนั้นนะผู้หญิงอาจจะชอบเกมนี้มากกว่าผู้ชายก็อาจจะเล่นได้ดีกว่ามันก็เลยเหมือนกับจริงๆมันแบ่งเพศไม่ได้หรอกแว่น
มันอยู่ที่คน
มันอยู่ที่คนมันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลว่าถ้าเราชอบเกมเนี้ยเราก็จะเล่นมันได้ดี มากกว่าๆนี่เป็นคนกลางเราไม่แบบฝักใฝ่ฝ่าย
น้องเมย์ก็ออกแนวกลาง ก็สำหรับพี่แว่นก็ที่จริงชายกับหญิงอ่ะ ส่วนมากถ้าในเอาตัวเองเคยทำไม่ใช่เคยดิทำทีม e-sport มาอยู่
อ๋อต้องมีแบบนักกีฬาผู้หญิง
ใช่มีครับมีแต่นักกีฬาผู้หญิงก็จะเป็นส่วนน้อยเพราะว่า เพราะว่ามันหาแบบเก่งๆโคตรๆเนี่ยไม่ค่อยมีแต่ถ้าถามกลางๆว่าผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเก่งกว่ากันอ่ะคือมันแล้วแต่คนอย่างที่เมย์บอกครับ
โอ้ยาก มันยิ่งอยู่ความถนัด
อย่างน้องจินนี่อย่างเงี้ยเล่นเกมยิงเป็น sniper ที่แบบลงหนังสือพิมพ์ที่สิงคโปร์ที่มาเลยว่าแบบยิง
คือแม่นเลย
แม่นมากเก่งกว่าผู้ชายซะอีก
จริงนะแต่คนหาผู้หญิงเล่น sniper แม่นๆนี่ยากนะ
ใช่
น้องนี่พอสู้ปุ๊บเฮ้ยไปไหนวะหาไม่เจอ
แล้วน้องจินนี่อ่ะเขาก็กระโดดมาเล่นเกม
เงี้ย
MOBA อย่าง Dota อย่างเงี้ยปกติผู้หญิงที่เล่นเกมแนว
อ่า
MOBA อย่างเงี้ยก็จะเล่นตามแฟน
อ่า
แล้วก็จะเล่น เล่นตัวละครแบบฮีโร่แบบแนว support
อันนี้คือเล่นนำอันนี้เล่นนำแฟน
แต่นี่เล่นแบบเล่น carry เลยฮะเป็นตัว key man ของเกมเลยเล่นตัวแบบเก็บตังค์ตัว
<laughs> โอ้
kill ตัว carry อะฮะ
นี่ไงตัวบู๊เลย
มันอยู่ที่คนจริงๆกลับกันพี่แว่นเล่นเล่น
จริง
Dota กูเล่นได้ห่วยมาก
noob เลย <laughs> จริงจริงมันอยู่ที่ความชอบความถ่นัด
<laughs> นั่นแหละครับมันอยู่ที่คนครับผม แต ผู้หญิงจะเสียเปรียบตรงที่สัดส่วนของเกมเมอร์ที่แบบเกมเมอร์ที่เป็นระดับโลกมันเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่
อ่าอ่าอ่า จริง
แต่ท้ายสุดครับ
แต่อย่างน้อยอ่ะเกมเมอร์ผู้หญิงเนี่ยก็สร้างสีสันให้วงการเกมได้นะ
ใช่ทำให้เกมเมอร์ผู้ชายวิ่งตาม
แบบบางทีเจอความน่ารักไงโอ้ยมืออ่อนยิงไม่ลง
แฮ่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่จริงๆอย่างที่บอกมันไม่มีการแบ่งเพศหรอกมันขึ้นอยู่กับความถนัดมากกว่า
ชายหญิงเท่าเทียมกันครับตอนนี้
ใช่
น้องเมย์ขึ้นรถเมย์เจอพี่ก็
ลุกให้นั่ง
ไม่มึงก็ยืนไปก็เท่าเทียมกัน
<laughs> ไอ้จะอย่างนั้นสิอ่ะก็อย่างที่บอกตามความถนัดตามความถนัดกันไปแล้วแต่คนชอบ
อยู่ที่ฝึกฝน
อยู่ที่ฝึกฝนอยู่ที่ให้เวลาวินัยแล้วก็
วินัย ใช่ผมเต็มที่จริงจังกับเกมที่เล่นมากเท่าไหร่
อ่าฮะนะ
เชื่อว่าถ้าฝึกฝนถ้าเต็มที่แล้วเล่นแล้วยังเล่นไม่เก่งเนี่ยน้อยคนนะ
ก็อันนี้ก็พิจารณาตัวเองพิจารณาตัวเองไป
ที่จะเป็นอย่างนั้น ใช่ถ้าเต็มที่กับเกมนั้นฝึกฝนที่จะแบบเล่นเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตจริงอ่ะมัน
เติมตังค์
<laughs> อันนั้นทางของเมย์แล้วเติมตังค์ <laughs> ทางของพี่แว่นด้วย
<laughs> กูไม่ได้เติมตังค์กูไม่ได้เอา
ครับผม
item ข่มไว้ก่อนนี้
ครับ
นะอันนี้ก็เอามาพูดคุยกันก็เป็นปัญหาโลกแตกอีกหนึ่งปัญหา
ครับผม
เหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
นะคะอ่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาอีกแล้วโอ้ My Game ของเรา
ใช่ นะแต่ไม่เป็นไรถ้าเผื่อว่าอยากดูเราเนี่ยก็มี Re Run อย่างที่บอกไป
ครับผม
นะคะแต่ถ้าเผื่อว่าอยากดูแบบใหม่ๆสดๆแบบนี้ก็มาดูได้ทุกวันเสาร์เวลา
สดๆ
4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง
Re Run ทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็
ใช่แล้วเข้าไปดูใน YouTube
YouTube ฝากไว้ด้วยครับผม The PlayPark Channel นะ
นะไป search หาได้เลยอันนี้ก็สามารถดูย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยแบบนี้นะคะอ่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วแหละต้องไปแล้วนะ
อย่า นะ เราสามคนครับน้องเมย์พี่แว่นแล้วก็น้องออกนะ
เราสามคน <laughs> ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
อย่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป